ทำไมผู้ชายโกรธถ้าจะถูกด่าว่า men are trash แต่เวลาที่ผู้หญิงถูกด่าว่า women are trash ทำไมผู้หญิงไม่โกรธ เพราะผู้หญิงก็เป็นขยะอยู่แล้ว ซึ่งก็เคยมีนิตยสารเอาไปลงว่าห้องสมุดนี้เป็นที่ที่รวบรวมหนังสือที่เกี่ยวกับสตรีนิยมที่เยอะที่สุด น่าจะไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย อาจจะในเอเชียในอะไรอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ย สตรีศึกษานี่ว่าโดยแนวคิดของมันเองแล้วเนี่ย มันต้องยืนสองขาน่ะ
จะต้องมีส่วนที่เป็นแนวคิดทฤษฎีหรือว่าส่วนที่เป็นงานวิชาการก็ส่วนที่สองก็คือส่วนที่เป็นงานเคลื่อนไหวทางสังคม
ก็จะทำงานเคลื่อนไหวไปพร้อมๆกับ movement
ก็จะทำผ่านกิจกรรมรณรงค์ในวันสตรีสากล ซึ่งเราจะทำในวันที่ แปด มีนาของทุกปี
การเป็นเฟมินิสต์ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิง ผู้ชายก็เป็นเฟมินิสต์ได้
ความเป็นหญิงความเป็นชายเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไง เป็นสิ่งที่สังคมสร้างไม่ใช่เรื่องธรรมชาติ เมื่อมันไม่ใช่เรื่องธรรมชาติมันก็เปลี่ยนแปลงได้ ภาควิชาสตรีศึกษาเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นศูนย์สตรีศึกษา แล้วก็ก่อนนั้นก็เป็นโครงการสตรีศึกษาอยู่ในคณะสังคมศาสตร์ สำหรับผู้ก่อตั้งก็เป็นสองท่านนะคะ ก็คือรองศาสตราจารย์วิรดาสมสวัสดิ์ แล้วก็อาจารย์ฉลาดชัยละมิตานนท์ ซึ่งปัจจุบันท่านก็ได้เสียชีวิตไปแล้วทั้งสองท่าน
อาจารย์วิรดาสมสวัสดิ์ก็เป็นผู้ก่อตั้งหลังจากที่อาจารย์จบอาจารย์ก็ไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปเข้าร่วมขบวนการเคลื่อนไหวทางสังคม ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้อาจารย์เนี่ยอยากจะกลับมาผลักดันเรื่องสิทธิสตรีในสังคมไทยค่ะ
สตรีศึกษาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มาจากคำว่า Women's Study นะคะ ซึ่งมีฐานแนวคิดมาจากเรื่องของสตรีนิยม ก็คือมองเรื่องของความไม่เท่าเทียมทางเพศอะ เราไม่ได้ไม่ได้เบลมหรือตำหนิผู้ชาย เรามองว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเรื่องความไม่เท่าเทียมทางเพศเนี่ยมันเป็นเพราะโครงสร้างวิธีคิดชายเป็นใหญ่หรือไม่ใช่ผู้ชาย เพราะบางครั้งวิธีคิดเนี่ยมันเองก็ฝังตัวอยู่ในผู้หญิงด้วยเหมือนกัน ผู้หญิงก็เป็นส่วนหนึ่งของการผลิตซ้ำวิธีคิดแบบชายเป็นใหญ่ด้วย ตอนแรกๆนี่จะเป็นความไม่เท่าเทียมระหว่างหญิงชายก่อน พอตอนหลังเนี่ยมันก็จะเป็นความไม่เท่าเทียมของทุกเพศ มันเราก็จะศึกษาวิเคราะห์เรื่องพวกนี้ค่ะ คนที่มาเรียนที่นี่เนี่ยโดยเฉพาะในช่วงหลังเนี่ยก็จะเป็น นักศึกษาที่มีเพศภาวะหลากหลายมากขึ้น เพราะฉะนั้นการมาเรียนที่นี่เนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ที่ทำให้เขาเนี่ยได้มาค้นหาตัวเอง แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ทำให้เขาได้มาแลกเปลี่ยนได้พูดในสิ่งที่ ไม่สามารถพูดในที่อื่นได้ค่ะ
ตอนแรกเราเข้ามาด้วยแบบความรู้ที่ผิวเผินมาก เราจะคิดแค่ว่าถ้าเข้ามาก็คงพูดแค่เรื่องของประเด็นผู้หญิงหรืออะไรเงี้ย แต่พอเราเข้ามาแตะจริงๆแล้วมันพบว่าไอ้ตัวภาควิชาเนี้ยมันพูดถึงประเด็นผู้หญิงก็จริง แต่กลับมีในประเด็นของเพศอื่นด้วย เพราะปัญหาเรื่องของเพศอะค่ะเป็นเรื่องที่แบบว่ายึดโยงกันไปหมดเลย ไม่ใช่แค่ แอล จี บี ที ที่โดน ตัวของผู้ชายเองเนี่ยก็สามารถที่จะเจอเกี่ยวกับปัญหาความไม่เท่าเทียมทางเพศได้แบบนี้ค่ะ
เราไม่สามารถอธิบายได้ว่าความไม่เสมอภาคนั้นคืออะไร ซึ่งถ้าเราอธิบายแบบง่ายๆก็คือเช่น ถ้าคนที่มีขาแขนปกติดีสามารถเดินขึ้นตึกได้ แต่ถ้าเรานั่งรถเข็นเราขึ้นไม่ได้ นั่นคือเราไม่เท่าเทียม แต่พอเรามองในเรื่องมิติของความเป็นเพศปุ๊บ เออแล้วมันจะอธิบายยังไง ก็เราได้มาเรียนมันก็ทำให้เราได้สามารถที่จะแจกแจงได้ว่ามิติของความทับซ้อนนั้นน่ะมันย่อยออกไปอีกนะความจริงแล้วอะสังคมมันตีกรอบให้คนมันคัดกรองคนนะคะ แล้วก็ทำให้คนแยกเป็นกลุ่มๆเนี่ยค่ะ การเป็นเฟมินิสต์ไม่ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิง ผู้ชายก็เป็นเฟมินิสต์ได้นะคะ
ควรจะพูดว่าสตรีนิยมเนี่ยเป็นเกี่ยวกับผู้หญิงที่ aggressive อะไรเงี้ยแต่จริงๆพอเรามาเรียนปุ๊บเนี่ยมันมันไม่ใช่แบบนั้นอะไรเงี้ยครับผม
ไม่อยากจะให้คนที่ไม่ได้มีคำว่าสตรีอยู่ในตัวเนี่ยรู้สึกต่อต้านหรือรู้สึกว่าเป็นศัตรูกันหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจ เพราะว่าพื้นฐานของสตรีนิยมก็คือการที่เราเนี่ยพยายามที่จะมอบโอกาสแล้วก็มอบความเท่าเทียมให้กับทุกคนจริงๆค่ะ
เราควรจะเอาวิชาตรงเนี้ยไปให้คนอื่นต่อ ควรจะให้คนอื่นเรียนต่อไปเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยทำกิจกรรมหลายๆกิจกรรมในอนาคตเราอยากทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะเพื่อให้แบบสังคมมันก้าวขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
นั้นแล้วก็อยากจะให้มองภาควิชาเนี่ยเป็นมากกว่าสถานที่ศึกษาแต่เป็นอีกครอบครัวหนึ่งค่ะที่ยินดีต้อนรับเสมอ
เป้าหมายก็คือไม่ใช่เพื่อความรู้อย่างเดียว แต่จะทำให้เขาเนี่ยได้มาเข้าใจแนวคิดและนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสังคม ทั้งเปลี่ยนแปลงในชีวิตของตัวเอง แล้วก็ในชีวิตของคนอื่นๆที่อยู่รอบข้างอย่างเงี้ยค่ะ